สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ผู้ติดตามทุกท่าน วันนี้แม่หมอก็สิพามาเก็บมังคุดที่มันหล่นจากต้นเนาะค่ะ คือแม่หมอนี่จะบ่ค่อยมีเวลามาต่อยขายดอก กะสิเก็บมาไว้เฮ็ดบุญเนาะพี่น้อง <coughs> ฮอยมือแม่ค่ะ ฮอยมือแม่ ก็เลยสิเน้นเฮ็ดบุญค่ะ รอยมือแม่นะ แม่ปลูกไว้ที่บ้านสวนเรือนนาคีค่ะ ก็เลยเก็บ มื้อใดได้หลายก็เอาลงไปวัดแม่ค่ะ เฮ็ดบุญให้แม่ค่ะ บ่ขายเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ มันก็สิเก็บแค่หล่นจ้ะ ค่ะ ก็มีบ่หลายต้นดอกจ้ะ มีพอได้เก็บได้กินนี่ล่ะ ขายกับพอกระเทินเนาะ ฮอยมืออีแม่เด้อพี่น้อง นี่ค่ะ